สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพวกเรานะครับมาจากซีรีส์เรื่อง
Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผม ครับ
รับบทเป็นเปอร์ครับ
ครับผม
ก็ character ก็จะเป็นหนุ่มกวนๆมีความ bad boy ที่แบบว่า มีความห้าวๆอยู่ในตัวแล้วก็
ครับ
จิ๊กโก๋หน่อยๆแต่ว่า
ครับผม
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ส่วนผมภัควรายุนะครับ ก็รับบทเป็นหมอกันครับ หมอกันก็เป็นหนุ่ม extern ปี หก ครับ แล้วก็มีความรักของเขาครับ แล้วเขาก็ผิดหวังกับความรักครับ จนเขารู้สึกว่าความรักของเขาน่าจะลองแบบ one night stand บ้างเลยครับ
อะไร
แล้วเขาก็มาเลือก one night stand กับคนข้างๆผมเนี่ยแหละครับ
ใช่เหรอเฮ้ย
ว้าอันนี้ spoil วะเนี่ย
อันนี้มันเป็นเรื่องราวของ
นิยายอยู่แล้ว
ของนิยายครับผม
โอเค
แล้วก็อยากให้ติดตามนะครับว่าความรักของหมอกันเนี่ยจะเป็นยังไงครับ แต่
เป็นหมอสายตาเปล่า
เฮ้ย ไม่ยากหรอก เดี๋ยวก็รู้
เอาเลย
หมอกันไม่ใช่หมอตาเปล่า
หมอกันคือไม่ใช่ครับ
จะมาอีกอย่างเดียวเลย
โอเคครับคนต่อไปเลยฮะ
ครับผมอาร์มนะครับผมรับบทเป็นไมค์ครับ character ในเรื่องก็จะเป็นหนุ่มนักศึกษาแพทย์ปีสองครับ เป็นคนที่ฉลาดครับ แล้วก็เป็นคนไม่ยอมใครเลย เพราะแบบประมาณว่าใครไม่ยอมให้คนมาดูถูก
เออ
หรือว่าแบบมามาเอาเปรียบเราได้
ครับผม
ง่าย
ใช่แล้วครับผม
แต่จะยอมอะไรบ้างไหม
ก็ปกติจะไม่ยอมใครครับยกเว้นยกเว้นพี่ไนท์ครับผม
อ๋อต้องมาดูอีกทีว่ายอมหรือเปล่า
แต่จริงก็อาจจะไม่ยอมเยอะนะครับ เดี๋ยวเขาได้ใจ
อ่า
ครับผม
ครับผมก็สวัสดีครับกันธนวัฒน์นะครับก็รับบทเป็นไนท์ครับผมครับผมก็ character ก็ค่อนข้างจะขัดกับตัวผมนิดนึงอยู่นะครับเพราะว่าเออจริงๆแล้วผมเป็นหมอสายตาเนาะแล้วก็ในในเรื่องเนี่ยไนท์เนี่ยเป็นวิศวะครับผมก็เลยต้องมีการเปลี่ยน character เล็กน้อยครับผมมีการเรียนรู้แล้วก็มีการปรับอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นครับใช่แล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะอธิบายก่อนว่าพวกเราก็มาจากนิยายถึง สอง เรื่องเลยใช่ไหมครับก็จะมี Extern นะครับผมก็จะเป็นเปอร์กันครับผมแล้วก็จากกาเวนเกียก็จะเป็นไนท์กับไมค์นั่นเอง
ครับผม ครับ
ผมก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ต่อเลยครับ
มาน้องใหม่น้องใหม่
ใช่
รับบทเป็นก้าครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ปีสองครับ เป็นเพื่อนของไมค์
ไอคนนี้คือเพื่อน
พูดพูดดังๆนะ
อ๋อเพื่อนกันอยู่
เพื่อนกันอยู่แสดงว่าจะมีมากกว่าเพื่อนนะเนี่ย
ครับผมทอมนะครับ ก็รับบทเป็นตั้มครับ เป็นหนุ่มนักศึกษาแพทย์ปีสองเหมือนกัน ก็สำหรับตั้มเนี่ยเป็นคนที่เล่นตลก ก็มีแฟนหนึ่งคนหนึ่งครับ แต่ว่าไม่ค่อยสมหวังในความรัก
เฮ้ยอ่ะก็ไปติดตามกันต่อไปยังไง
ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึงแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่า
บ้า
ชอบยุ่งเรื่องของตั้มมาจากเรื่องเลย
เฮ้ย เป็นคนขี้ยุ่งว่างั้นเถอะอ่
เขาเป็นคนขี้ยุ่งยอมรับด้วย
ใช่ ก็เดี๋ยวมาติดตามคู่นี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเรื่องนี้มันความพิเศษคือมันเป็นการเอาสองเรื่องมารวมกัน
ครับ
มันจะเข้มข้นขนาดไหนคะกัน
โอ้โหผมบอกเลยนะครับว่าเข้มข้นมากเพราะว่าสองเรื่องนี้เป็นนิยายที่ดังมาก
เออ ครับผม
ก็ทั้ง Ground and Gear ก็มีผู้ติดตามเยอะมากอยู่แล้ว Extern เองก็มีผู้ติดตามเยอะมากๆเหมือนกัน
อ่า ครับผม
ก็มันเป็นการแบบว่าเอาแบบว่านิยายที่ดังมากเมื่อก่อนมารวมกันกลายเป็นซีรีส์เรื่องเดียวก็คือ
ครับ
Doctor's Mine
เออ ครับผม
หมอน่ารักคนนี้เป็นของผม
อ่า
เพราะว่ายังไงแล้วจักรวาลเนี่ยมันคือจักรวาลเดียวกัน
ครับ
มันวิ่งเป็นเส้นขนานตรงกันแบบนี้เลย
ครับผม
นะครับผมก็บอกได้เลยว่าสนุกครบรสแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับผม
ครับผม
ใช่แล้วก็นี่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยฮะเราทำ production โดยกองทัพโปรดักชั่น
อ่า
ก็อยากจะมาดูนะครับว่าทางพระเขตของเราเนี่ยทำซีรีส์น่ารักน่ารักเรื่องนี้
ออกมายังไง
จะเป็นยังไง
เออ
หรืออาจจะมีการอะไรอุ้ยอะไรหรือเปล่าอ่าก็ต้องรอดู
และและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้นะครับ เราเน้นคำว่า beyond to basic
อ่าใช่
ความรักของนิยายของ Extern กับความรักของ Ground and Gear มีเนื้อเรื่องและเรื่องราวที่แตกต่างกัน มันจะมีความเข้มข้นครบรสแล้วก็มันนัวแน่นอนครับผม
นัวยังไงครับ
เราเราไปดูนะว่ามันจะนัวขนาดไหน
โอ้ยอยากไปที่เลยครับ
ว้าว
แบบว่าสลับจากชีวิตจริงหลายคนเลยบางคนคือเป็นวิศวะต้องย้ายไปหมอยังไงเอา
ใช่ครับ
อ่า
ก็จริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นวิศวะนะฮะก็ได้รับบทเป็นหมอตั้มครับก็เลยแบบต้องใช้การปรับตัวสักเล็ก
ตัวเล็กน้อยเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็พี่กันใช่ไหมฮะ
หมอหมอยังไงที่ต้องไปเป็นวิศวะ
ครับก็เฮ้ยแต่ผมบอกก่อนผมเคยเรียนวิศวะไฟฟ้ามาก่อน
เคยเรียนมาก่อนแล้ว
ดังนั้น
ใช่
การวิศวะก็ยังคงอยู่ในเส้นเลือดของผมเหมือนเดิมอ่าผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคนจะได้เห็นผมในอีกบทบาทหนึงแน่นอน
เคยเรียนไฟฟ้าแบบนี้ตอนนี้ไฟฟ้ามันจะลัดวงจรหัวใจหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูว่าจะวิ่งแบบขนานหรืออนุกรมครับ
เอ้ย
เอายังไงวิศวะกันไกลๆ
อ่าวิศวะเหมือนกัน
ก็ผมก็จบวิศวะมานะครับผมก็เรื่องนี้เป็นหมอครับ ก็จริงๆก็มาเรียนรู้กับคุณหมอกันเนี่ยแหละครับ
เฮ้ย
เพื่อเป็นหมอกันครับผม
อ๋อ
อ่าในเรื่องนี้
แล้วหมอตอนนี้ก็คือใครปั๊มหัวใจหรือเปล่า
เอา
จริง ๆ แล้วผมไม่รู้ว่า ผมจะต้องเป็นคนปั๊มเขา
ว้าว
หรือว่าเขาต้องมาปั๊มผมเหมือนกัน
เฮ้ย
ปั๊มรอดูดีกว่า
เพื่อน
อ๋อ
เรียกได้ว่าเรื่องนี้น่าทางจะแบบต้องสนุกสนานแน่นอน
แน่นอนครับผม
ครับต้องรอรับชม
เรามี plan แบบว่าจะ fitting จะอะไรหรือยัง
เรียก
มีมีแล้ว
จริงๆ plan เรามีแล้วนะครับ
มีแล้ว
แล้วก็ติดตามข่าวสารได้ในกองทัพโปรดักชั่น
ครับ
ทุกโซเชียลมีเดียเลย
ใช่ครับ
อ่ะ อยากฝากว่าสามารถติดตามชมได้ที่ช่องทางช่องเก้า
โอ้แน่นอนครับ
ครับผม มา
ติดตามไปที่นี่เลยนะครับผม ช่อง เก้า กด สามสิบ
ครับ
แย่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ